สวัสดีครับร้าน MC MOCYC นะครับวันนี้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่นะครับห้าคันด้วยกันนะครับและก็จะมาอัปเดตนะครับรถราคาเพียงแค่ หมื่น กว่าบาทนะครับตามเสียงเรียกร้องนะครับผมเริ่มกันที่คันแรกเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับจะเป็นเจ้า Honda Airblade นะครับผม Airblade เนี่ยสมัยก่อนนะครับก็จะเหมือนกับ pcx ณปัจจุบันนี้นะครับนี่นะไฟหน้าอะไรต่างๆ หล่อเหลาเลยนะคันนี้นะมาพร้อมกับสีขาวแดงแบบนี้นะครับแถมรถรุ่นนี้นะครับนี่ให้ดู U-Box ใหญ่มากนะครับต้องใช้คำว่าใหญ่มากอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับ pcx เนี่ยในปัจจุบันนะครับแล้วก็เติมน้ำมันอะไรต่างๆก็ไม่ต้องลุกลงจากรถด้วยนะครับผมและถ้าเกิดหากใครอยากได้รถนะครับเอาไปใช้ขี่ในไร่ในสวนนะครับราคาเบาๆนะนี่คันนี้เรียกได้ว่าพร้อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านยางด้านหน้าด้านหลังเนี่ยใส่เป็นยางแบบตะกุยมาเลยนะแล้วก็โช้ครถเนี่ยก็ยกสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเครื่องยนต์อะไรต่างๆก็เสียงเงียบตามปกตินะครับผมภาษีพรบรถไม่มีคันไหนขาดนะครับแล้วก็คันต่อมานะครับผมนั่นก็คือเจ้า Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ไอ นะคันนี้จะเป็นตัวท็อป เอ บี เอส นะครับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เนี่ยใช้งานมาเพียงแค่ หกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับสีเหมือนกันเลย pcx นะครับตัวปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ประมาณนี้นะครับผมนี่ทั้งสองคันจะมีให้เลือกนะครับใครอยากได้รถเดิมๆนะครับไปคันนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้รถที่มันดูแบบแต่งๆนิดนึงนะครับก็ต้องเทใจมาให้กับคันนี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวรอบคันให้แบบละเอียดครบทุกคันเลยนะครับสามารถเข้ามาติดตามดูกันได้นะครับในช่องบ้านแดงของผมนะ MC MOCYC หรือโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก เรารับซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองทั่วประเทศนะครับทุกรุ่นแล้วก็ทำสัญญาซื้อขายอะไรต่างๆให้ครบชัดเจนทั้งหมดเลยนะครับผมสามารถมาซื้อมาขายรถกับผมได้นะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ